สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แอมมี่ค่ะ
น้องออยนะคะ
วันนี้เรามาไหนกันคะน้องออย
เรามาส่งคนบินที่สนามบินสุวรรณภูมิกันค่ะ
เดี๋ยวแอมมี่กับน้องออยจะพาไปชมนะคะ ว่าหนุ่มๆอ่ะทำอะไรกันอยู่ตอนนี้นะคะ โอเค ตอนนี้หนุ่มๆกำลังฟังอธิบายนะคะ ในการเข้าเกตนะคะ เข้าไปที่สนามบินนะคะ พี่อูนะคะกำลังให้คำแนะนำอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชุดเสื้อทีมบริษัทจัดหางานวินนะคะ ที่จะพาหนุ่มๆมุ่งสู่ประเทศไต้หวันนะคะ โอเค นี่เลยค่ะ ค่ะ โอเค นี่นะคะ น้องออยหนุ่มๆกำลังจะบินกันแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ฝากอะไรหน่อยสิ
ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนสนใจงานประเทศไต้หวันนะคะ ติดต่อพี่แอมมี่หรือน้องออยนะคะทักแชทมาที่ Facebook ได้เลยค่ะ พี่แอมมี่และน้องออยยินดีอ่าให้คำปรึกษาอยู่นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ